ถึงไหมนะ
ลงไม่ทันว่ะเอก
ไร ไม่ถึงพอ มีคนมีคน
กูกะผิด ไปบ้านซ้ายก่อนไหม
บ้านซ้ายไปบ้านซ้าย เฮ้ยมันก็หนีแล้วมันหนีเราอะน่ะ
มันมันไม่ได้ลง
มันหนีเรา
มันอาจจะไปลง <laughs> จงใจไปลงตรงนู้นเปล่า
เฮ้ยเฮ้ย มันมันมันอยู่ข้างๆมันอยู่ข้างๆนะข้างๆเอ้ยข้างหน้าก็มี วนมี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 หลายที่ บ้านบ้านข้างบนน่ะมี
มีคนวิ่งมาหากู
มีปืนเนี่ย
มีแล้ว ฟาร์มแบบหน้าด้าน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปแล้ว
ๆไปดิไปไหนอะ
ไปที่บ้านบ้านเคลียร์ไปบ้านขวาก่อนนะ
ขวางอยู่ขวางอยู่หน้าประตูมึงเลยเจอเลย
แต่ แต่ เฮ้ย
ไป
หมดแล้วเหรอ เฮ้ยเสียงปุ๊บปุ๊บ ลองกินสักทีดิ เฮ้ย หมูทิพย์ หมูทิพย์มาแล้ว
เข้าแล้วป่ะเอก
ฮะ อ้อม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 ไปฝั่งมึงอะเออ
มึงให้กูอ้อมแต่มึงเข้าไปข้างในเนี่ยนะ
เฮ้ย เจอแน่เจอแน่เจอกูแน่
ขึ้นขึ้นข้างบน
ไปขึ้นบนเนี่ย
เอ้ยเอ้ย
มันเอง ตัวตัว
เอ้ยเอ้ย
สุดหมดไอ้เหี้ย
ข้างในมีอีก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 
กู กูต้องปั๊มยา กินอะไรของกูเนี่ย กันหมดที หมดแล้วเหรอ หมดแล้วเนี่ยหมดยังเนี่ย
เอ้ยมึงมาดูดิมึงมาดูเดี๋ยวเขาปีนมาเลยเว้ย เนี่ยปีนมาสองตัวเลยกูก็ยิงฟรีสองตัวเลยเนี่ย จังหวะนี้
สวย ก้มเก็บปวดหลังเลยอะ เอาคืนดีกว่า อืม เก็บไม่หยุด เอาปูนไปขึ้นมารุ่นดีกว่าปะ ไปไหนดีอะ
บอลลูนก็ได้
มันรู้ที่ไหนอะ
แล้วแต่ อันไหนอ่ะ
นี่ไปบูทแคมป์เลยนะเนี่ย
แบบนี้ก็ได้เอกบอลลูนเนี่ย
ใกล้เหรอ ขึ้นได้ไหม ไม่ได้เพื่อน
มีคนขึ้นอยู่ป่าวะ ไม่ใช่เนาะงั้นเป็นบอลลูนจำลอง
บอลลูนบอลลูนบอลลูนคืออะไรวะ บอลลูน เฮ้ยมีคนมีคนขึ้นอยู่ป่ะน่ะปูน
ใช่ไม่ใช่แบบนี้มัน เป็นตัวอย่างอ่ะ มันลอยอยู่แล้ว
อ๋อ
ถ้ามีคนขึ้นมันจะเป็นบอลลูนอีกแบบหนึ่ง
เพื่อน ไม่มีคนยิง มีกับดักอะ มันคือบอลลูน เพื่อน เอ้าผู้ขับเหรอ
กด เออไม่ไม่กดกดขึ้นไปเออ
โอ้ ว้าว มีเสียงเพลงด้วย
<laughs> กูโดดออกไม่ได้วะ
เดี๋ยวไปไหม แล้วเราไปกันเฮ้ยมันไปได้
เฮ้ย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 ไอ้เหี้ยโดดออกได้ปะเนี่ยเมื่อกี้มันไปทำท่าจะปีนเอ้ยเอ็ก โอ้โหมากลางรถได้
อ๋อ
<laughs> ตกใจเลย
เฮ้ย อะไรมองไปรอบๆคืออะไรวะ
มองวิวมองวิว
เฮ้ยกูเห็นอะไรด้วยในแมปอะเพื่อน
เอกข้างหน้ากูเต็มเลย เอกกูไปยิงก่อนนะ
กูเห็นอะไรในแมปด้วยอะเพื่อน
ฮะ
กูเห็นอะไรในแมปด้วย
เออกูกูไปยิงก่อนนะ
โอเคโอเค มองไปรอบ
ตามมานะ
ๆแล้วจะออกยังไงอะ
กดลงมาเอง
เอ้า อ๋อ อ๋อ เก็บก่อนเอ้ยปูน ได้มา ออกมา
เออ กูมาอยู่ตรงเนี้ยไม่รู้อยู่ไหน
เฮ้ยกูขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วกูขี่มอเตอร์ไซค์มา
อย่าพึ่งนะ คนอยู่กับกู นะ
มอเตอร์ไซค์เขาบอก เออสวย
ไปหมด
ขอบคุณหก อ๋อ เฮ้ยเฮ้ย กูกูเห็นอะไรในแมปด้วยอ่ะ
คืออะไรวะ
ไปดูไหม อ๋อ ไอ้กรรมอะไรสักอย่างเนี่ย ไม่รู้ว่า เออ
เรียบร้อย อุ้ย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 
จริงไหมเนี่ย ยาอะไรเพื่อน โอ้
เบรกซ้ายมีคน จอดดิ นู่น
Marked a location.
วิ่งอยู่ ยิงมัน จอดไม่เกรงใจเลย
ไหนวะ
เป็นหินที่กูมาร์กแหละ แอบอยู่
อยู่หลังป้อมหรือว่าอยู่หน้าป้อม
อยู่หิน
ตายตาย น่าจะยูซี่ยิงว่ะ เอา ไปเรื่อย อืม
เอกเอก
รุนแรง เฮ้ยปูน มอเตอร์ไซค์ที่มันแรงอย่างนะพี่น้อง มอเตอร์ไซค์ข้ามน้ำไปดิ อุ้ยอุ้ย อะไรอ่ะ ติดตามด้วย ขึ้นมาลุ้นกัน เผื่อจะเจออะไรสักอย่าง อุ้ย สวย
ขึ้นมาดูนะ
โอเคกูจะขึ้น มันเหมือนมันมองเห็นอะไรสักอย่างอะ เสียงเพลงด้วยได้ยินไหม นี่ซูมซูมคืออะไรวะ
เอ้ยกูเห็นคน เห็นคนเปล่า
ไหนวะ ไหน
Marked a location.
เห็นไปละเห็นไปละ
โอเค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 
เอาไงอะ
ยิงได้ปะยิงได้ปะ
เอาเอาไงอะไม่ได้ไม่ได้
อ๋อ
เราจะเอาไง
เออแล้วมันลอยอยู่ใต้ตูดเราด้วย
เอ้ยแล้วมันอยู่สองตัวด้วยนะเพื่อนเราจะเอาไง
เฮ้ยมันเอามอเตอร์ไซค์ไปแล้ว
เออ เออเอาปล่อยแม่งเถอะ
เฮ้ยมันงงมันงงมอเตอร์ไซค์ มันอยู่ข้างบน
เดี๋ยวกูโดดโดดร่มไปดีไหมโดดกูโดดร่มไป
ไม่ดีตาย
เอ้ย
เฮ้ยมันไปแล้วมันไปแล้ว
กูไม่แคร์
มันไม่รู้นะเนี่ยมันอยู่ลอยอยู่ข้างบนอ่ะ โอ้มันไม่รู้ ตาย อย่าดูมึงดิ สวย ตายคู่ มันไม่รู้จริงเหรอวะ
เฮ้ย ไม่รู้จริงเหรอวะ
แม่ไม่รู้จริงเหรอวะ
เอกลงมารับกูหน่อยดิ
พี่ไงกูลง
เอามึงโดดลงมาได้เหรอ
อ้าว เดี๋ยวมึงก็ลงมามึงขึ้นอีกแล้ว
เปล่าเปล่า
มันต้องมันต้อง
เฮ้ยแต่มันไม่รู้จริงเหรอวะ
เออวะ สงสัย มันไม่สงสัยบ้างหรอว่ามอเตอร์ไซค์มันจอดอยู่ตรงนั้น
อย่าขึ้นมาเร็ว เอ้ยมีคนมาข้างหลังกู
ไหน
ตรงหินตรงหินข้างหลัง
Marked a location.
หิน
ไหนคนหรืออะไร
ไม่รู้
ร้อย เอ้ามึงยิงทำไมอ่ะมึงได้รถแล้วเนี่ย
ไอ้อยากได้รถถัง
ไปขึ้น
ไปปะ
สวย คิดว่าจะมีคน
มองไป
อันนี้ปะวะ
รอบๆนี่มันทำไม่ได้วะ
ไม่ทำไมมือเป็นอย่างนั้นนะปูน
ไม่รู้อะ มันมีจุดแดงๆอะเอกไม่รู้คืออะไรไม่รู้
ตรงไหน
ที่กูมาร์กอะสีเหลือง
อ๋อมึงเห็นเหรอ
เออ
ออกไปรอบ
อ๋อมันมันน่าจะเป็นอันนี้แหละไอไอไอเนี่ยแหละไอที่มันไปเก็บไปขายแอร์ดรอปอยู่ข้างล่างเราเนี่ย
ๆใช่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  เอ้ามองได้คนเดียวเหรอ
ใช่ ต้องมองกดมองไปรอบๆก่อน
กดแล้ว ปูนวงมาวะเพื่อน
ไม่ดิ
จะใจเกิน
ที่รถถังลอยอยู่ข้างหน้าเราเห็นปะ
รถถังยังไม่มาเลย มาแล้วมาแล้ว อุ้ยเอ้าเอ้า
เอ้า
ชิบหายเลย
เกิดอะไรขึ้นวะ ฮิวทันไหมเนี่ยทันอยู่ทันอยู่ ฮิวฮิวเล็กก่อนอะ
เออเออโอเคโอเคโอเค
แล้วค่อยฮิวใหญ่
มึงไปเลย ไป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 
มึงฮิวใหญ่ได้เหรอฮิวฮิวใหญ่ก่อน
เออ ไปกูมีกูมีเก้าอันกูมีเก้าอัน
เดี๋ยวขับรถฮิวไม่ได้ โอเคความยากก่อนได้ปะ
เออ
ฮิวใหญ่ก่อนดิเอกมึงอย่าเสี่ยงดีกว่า
เหี้ย
วงบีบแล้วมันแรงความใหญ่ก่อน
เฮ้ย ทันไหมเนี่ย ทันทัน
ฉัน
กูก็เพิ่งรู้ว่าเนี่ยมันหล่นใส่หัวแตก
รถใส่หัวเหรอเมื่อกี้รถใส่หัวเหรอ
เออ หล่นใส่หัวกู นี่ยาน้ำหมดแล้วเนี่ย แต่เชอรี่ ขวามือมีอันดับ
ขับรถ เล่นดีกว่า
เออ
เอกมึงมานั่งฝั่งเดียวกูดิ
ทำไมวะ
เวลาโดดอ่ะมันจะได้โดด เออเวลาโดดมันจะได้โดดกันได้ ก็เลยนะดูก่อนมีโค้งป่ะคนวะไปแล้ว ว่าวงไปฝั่งไหนฝั่งนี้นะ
ฝั่งเราเลยแหละ
เดี๋ยวกูขอจอดแล้วดับเครื่องก่อน ดับดับเครื่องอยู่
ทำไมมัน น่าจะรถรถปิดสะพานมาเลยไหมกูว่า
มันไม่มีหรอกเอกสะพานอะ
ต้องมีคนข้ามมาฝั่งนู้น กูมึงนั่งหลังดิ จะได้ไม่เห็นมึง
เอกสตาร์ทเครื่องเหรอ
เออ
งอไปจอดตรงไหนวะเนียนๆอ่ะ เฮ้ยข้างหน้าเห็นป่ะเห็นป่ะวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งไปแล้ว
Marked a location. Watch out!
เคเคเค
เหมือนจะเห็นเราอะว่า เฮ้ยไม่เห็นวะ เอาไงเอกเอกยิงป่ะยิงป่ะยิงป่ะ
ยิงดีลงยิงลงยิงลงยิง สวย
ตั้งเงาเลย
งงงงดิงงดิ อะไรวะโดนอะไรวะ
มันเล็งใครอยู่ไม่รู้นะเมื่อกี้เห็นปะ ข้างหน้าเนี่ยมันเล็งฝั่งเนี้ย
Marked a location.
ย่องไปใครไม่ ไม่เนียนเลยชุดชุดเรามันเป็นสีฟ้า ถอดออกไป โอ้โหตัวขาวจั๊วเลย
ต้องเล่นต้องต้องต้องเล่นคนคนดำอ่ะ ที่มึงเงียบจัดอะ วงแค่นี้กันนะเพื่อน
ถ้าอยู่โซนนี้
กูแล้วคือกูไม่มียานะ มียาใหญ่อันเดียวกับบังแดง
ในน้ำปะ เฮ้ยกูมีเยอะยาเอาปะ
เอาเอา มึงทิ้งเลยเดี๋ยวกูเอาไปเก็บ สวย มีปูน ต้องเปลี่ยนปะ ต้องเปลี่ยนทำเลไหม
ฮะ
อยู่นอกวงอะ
จอดตรงไหนเอก เอาไปจอดตรงไหนดี
ขยับขยับเข้าไปอีกหน่อย
ตรงไหนอะ
ข้างหน้า
เอาไปจอดในน้ำไหม
ข้างหน้าเนี่ยหยิบไปข้างหน้าหน่อยข้างๆหินก็ได้
ตรงศพตรงศพมันน่ะเหรอตรงศพมันอะ
เออเอาติดให้มันติดหินหน่อยมันจะได้ไม่มีหินบัง
ตรงนี้น่าจะดีนะ
เออ
เดินได้สองฝั่งอะ
คิดว่ามันจะเห็นแล้วครับพูด
สมมติถ้ามึงโดนยิงฝั่งขวามึงก็เปลี่ยนที่นั่งมาฝั่งซ้ายแล้วก็ลง
กูกลัวเปลี่ยนที่นั่งแล้วมันไม่ขับอะดิ
นั่นแหละขับมันก็ได้เหมือนกัน ขับแล้วก็ โดดลงอีกฝั่งหนึ่งอะ
เฮ้ย
เนี่ย อยู่บนอยู่บนเห็นไหมอยู่ข้างบน
Marked a location.
มันคิดว่าเราไม่อยู่คิดว่าเราไม่อยู่
ไม่คิดว่ายิงทะลุมั้ง
ไม่มันมันคิดว่าเราเราอยู่ในรถแต่แล้วพอเรายิงเราไม่ขยับมันคงคิดว่าเราไม่อยู่แล้ว
จะจะวิ่งแล้ววะ
เออมันจะวิ่งมาหาเราดูนะวิ่งดูรถ พอจังหวะนั้นแหละ
เฮ้ยจะลงแล้วจะลงแล้ว
มันไหนวะเนี่ย
ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้วว่าปาระเบิดใส่รถแน่เลยเอก
มันต้องมามันต้องมาดูมันต้องดูรถมึงมาฝั่งนี้กู
เฮ้ยวิ่งมาแล้ว เฮ้ยลงแล้วลงมาแล้วเฮ้ย
ไอ้ตรงนี้
เฮ้ยไอเอก
ลงแล้ว เตรียมยิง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 
ไอเฮียนี่ร้อยดัตเฮ้ยเอ้ย
มันมันเห็นเราวะมึงคิดว่ามันเห็นเราปะ ไอ้เหี้ยปูนวงวงสิบสามนี้เพื่อน
เห็น
แต่เคดี้เป็นประโยชน์ มันน่ามันน่าจะเห็นเรา นี่ระเบิดมึงเหรอ
เออ วิ่งแล้วเอกวิ่งแล้วเอกเอกเราวิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อนเอกวิ่งก่อนแมน วงมาวิ่งก่อนวิ่งมาข้างหลังนี้ เฮ้ยข้างหน้ามี
สวย
ตายวิ่งเลยวิ่งเลย โอ้ยร้อยนัดมายิงไงวะแม่งหยามว่ะ
บนหินอย่างน่าเล่นได้ปะ
ไอ้เหี้ยน่าไอ้ไอ้ฝั่งนั้นมันจะข้ามมานะ
เออมันข้ามมา
ระวังมันจะข้ามมา
แต่ข้ามมาจริงเปล่า
ตรงนี้ดูเรื่องนี้ได้ เฮ้ยอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า เอ ดับเบิลยู เอ ดับเบิลยู
อุ้ยไอ้เหี้ยหลังยิงมา มันเขายิงมา มายิงไปแล้ว กูว่าคน
มาเอกสองตัวเลย สองตัว
หมดแล้วเหรอ
เข้าไปฆ่ามันได้นะเข้าไปฆ่าไปฝั่งนู้น
นี่คือผีปั๊มยาก่อน
ก็ ตัว
สิบวิสิบวิ
อยู่ไหนวะ
อยู่ฝั่ง ประมาณหน้าห้า อยู่บนเขาอะ ที่มันสูงกว่าเราอะ สองตัวน่าจะนอนปูนอย่าอย่าวิ่งเยอะนะ
กูอยู่ในวงอะ
กูเห็นมันกูเห็นมัน
โอ้ ซ้ายกูอะเอก
เอ้า
Marked a location.
ตัวเดียวเลยตัวเดียวเลยตัวเดียวเลย ค่อยเล่น
ข้ามมาได้ปะ
ไม่รู้อะมันต้องมีสมอง หินมันบัง ยิงเลยยิง นั่นแหละอยู่
Marked a location.
เออเออ เอ้า
เอ้า
เฉย อยู่ดีก็ชนะเลย
บังไปแล้วน่าจะแผ่นเดียวสักแผ่น
เอ้ย เอ็ม วี พีได้ไงอะ